ติดนิดเดียวครับ ปากกับจิก ว้าย จับได้โหดครับ เลยต้องวัดโหด พยายามแยกสายยนอย่างเดียวครับนี่ครับ ติดเนื้อบางๆนิดเดียวครับโอกาสหลุดสูงครับ นี่ครับติดเนื้อบางๆนิดเดียวครับ มียางสีเหลืองนะครับผม ยาวมากครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผมมียางครับ งัดโหดๆครับผมคันซาดิสพาวเวอร์พลัสนะครับเวท87รอกโคโคเบสนะครับผมโมดิฟายลูกปืนซาดิส เลื่อนดีตีไกลแน่นอนครับ สายเว้นซูเปอร์หนึบ PE 1.5 ครับผม สนใจก็สามารถติดต่อทางเพจโอเว่นซีได้เลยนะครับผม กำลังมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยครับช่วงนี้ครับ เต็มปากเต็มคำ โอเคครับ มียางสีเหลืองนะครับผม กันซาดิสพาวเวอร์พลัสเวท87ครับ รอกโคโคเบสนะครับผมบนที่ไฟลูกปืนซาดิส ลื่นดีตีไกลครับ สายเว้นซูเปอร์หนึบ PE 1.5 ครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจโอเว่นซีได้เลยครับ นี่ครับ หมียางสีเหลืองนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ คันซาดิส Power Plus นะครับ เวท87 รอกโคโคเบสนะครับผม modify ลูกปืนซาดิส ลื่นดีตีไกลแน่นอนครับรับประกันได้เลยครับผม สายเว้นซูเปอร์เน PE 1.5 ครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ นี่ครับ <laughs> วนตับครับ ตึงมือครับ ติดลิ้นแบบนี้ไม่มีหลุดแน่นอนครับผม มียางสีเหลืองนะครับ ดูไซส์ครับ วนตับ ฝากผลงานด้วยนะครับผมมียางครับ คันซาดิส Power Plus นะครับเวท87รอกโคโคเบสนะครับผม modify ลูกปืนซาดิส ลื่นดีตีไกลแน่นอนครับ สายเว้นซูเปอร์เน PE 1.5 ครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ โหดจริงๆโหดจริงๆ โหดจริงๆโหดจริงๆไล่ตามอีกหนึ่งแต้ม มียางสีเหลืองครับผม ฝากไว้ด้วยครับ คันซาดิส Power Plus นะครับเวท87รอกโคโคเบสนะครับผม modify ลูกปืนซาดิสนะครับเลื่อนดีตีไกลแน่นอนครับ สายเว้นซูเปอร์หนึบ PE 1.5 ครับผม สนใจก็ติดต่อทางเพจบัญชีได้เลยครับ